สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้วันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็มาทำงานนะครับผม สืบหาพยานหลักฐานที่ใช้ในการสู้คดีนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อการสู้คดีของเราเราก็ต้อง มารีแลกซ์นะครับ มาชม ริมชายขอบ ชายหาดครับของ เมืองนครพนมนะฮะเห็นว่าณขณะนี้ครับน้ำใสมากนะครับ ก็จะเป็นสีมรกตเนื่องจากว่า น้ำ ที่ปล่อยมาจากเขื่อนแม่น้ำโขงเนี่ยมันมีเขาปล่อยมาน้อยนะฮะจะไม่เห็นว่า ทำให้เกิดแบบชายหาดที่แบบ เย็นชายหาดที่เป็นแบบว่าอากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเดินเลาะหาดได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือผมก็เล่นแม่น้ำโขงไปแล้วนะครับผม จะเห็นว่า หาดเนี่ยนะครับที่จังหวัดนครพนมเนี่ยก็คือแบบยาวสุดลูกหูลูกตานะครับ ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนนะครับที่อยากจะมา กันก็มาช่วงเดือนนี้ก็จะเห็นว่าจะเจอหาดทรายนะครับยาวมากครับ คนทั่วไปเขาก็จะมาเล่นกันเยอะมากนะครับที่ได้เห็นนะครับ ไปจะดูให้ดูริมหาดให้ดูนะครับว่าแถวนครพนมเป็นยังไงนะครับ จะเห็นนะครับเห็นว่าคนเขาก็มาเล่นมาชมวิวมาถ่ายภาพกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ น้ำโขงตอนนี้ก็เล่นได้นะครับก็คือถ้าเราเดินไปกลางๆน้ำก็ จะประมาณถึงแค่ประมาณหัวเข่าเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าเราเดินไปว่าประมาณสัก20-30 เมตรก็จะประมาณหัวเข่าแต่ว่า ถ้าลึกกว่านั้นก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันลึกแค่ไหนเพราะว่าก็ไม่กล้าไปนะครับ ก็เน้นความปลอดภัยเหมือนกัน วันนี้ที่มาก็อากาศกำลังดีครับประมาณ 25 องศานะครับ ก็แนะนำว่าให้ คนที่อยากจะมานะครับนครพนมช่วงนี้ก็มานะครับผมก็ปลอดภัยจากโควิดนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มีการรายงานว่าเจอนักโควิดนะครับที่นครพนมนะครับ ยังไงก็ อากาศดีๆแบบนี้ครับอยากชวนให้ท่องเที่ยวไทยนะครับผม ยังไงก็อยากจะมา ตอนไหนก็มาได้นะครับก็มาดูครับอันนี้ก็คุณ หมอนุชเจ้าเก่านะครับผม ก็จะเป็นคนไปเที่ยวกับเราไปทุกที่นะครับผมอันนี้ก็คุณหมอก็ได้ลงน้ำโขงสัมผัสน้ำโขงเรียบร้อยแล้วครับเย็นสบายดีนะครับผม เสื้อกันหนาวก็ดูเท่ดีครับกัปตันอเมริกานะครับผม ตัวละประมาณแค่1,000 เดียวครับพันถ้วนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ ยังไงก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับผมเราจะไปที่ไหนนะครับก็เชิญ มาดูได้เลยครับผมบ๊ายบาย